Bangkok Thailand รีวิวไปตลาดมานะ ผ่านตลาดดีกว่า ทั้งหมดนี้คือ สามร้อยสิบหก บาท หรือว่าประมาณเอ่อ around ten U S dollars อือเดี๋ยวได้อะไรบ้างมาดูทีละอย่าง กะเพรา ห้า บาท โหระพา ห้า บาท แตง สิบ บาท ผัดหอยลาย สามสิบห้า บาท ซอสหอยนางรมวันนี้ลดเหลือ ยี่สิบเก้า บาท น้ำมันพืชสำหรับทอด สี่สิบสี่ บาท เครื่องต้มยำกับใบมะกรูดกำหนึ่ง สิบ บาท บวบก็เยอะมาก สิบ บาท ขนมจีนเส้นหมัก สิบห้า บาท ไข่เป็ดถ้าเราไปซื้อตลาดสดนู้นเขาจะขายแยกเป็นฟองได้เลย ใบละหกบาท มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ห้าลูก ยี่สิบห้า บาท ลูกงามมากเลยงามมากแต่แต่สุกกินได้แล้วจ้ะกำลังแบบกดลงนิดๆอือฮึปลาทูนี่ตัวใหญ่สุดๆเลยนะ จัมโบ้เลย แพ็คละ ห้าสิบบาท อันนี้ถ้าเป็นถ้าเขาทำน้ำพริกกะปิขายแล้วก็ทอดปลาทูไซส์นี้คือตัวละห้าสิบบาทนะคะ แต่อันนี้แพ็คละได้สองตัวเนาะห้าสิบบาท เป็นชาวพม่าแน่นอน นี่ที่ตลาดพระโขนงนะคะ เขาไปเอามาขาย คนพม่าเขารู้จักกัน เพราะว่าคนพม่านี่ก็จะทำงานเกี่ยวกับพวกเรือพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ซึ่งคนไทยไม่ค่อยชอบทำนะตลาดปลาอะไรพวกนี้ซึ่งคนพม่าเขารู้ดีเขาไปเอามาจากแหล่งเลยเขาบอกผมไปเอามาจากแหล่งเลยห้าสิบบาท โอ้ my goodness โอ้เฮ้ยมะเขือเปราะสิบบาท จะเอามาทำอ่าซุปมะเขือ อันนี้เดี๋ยวมะเขือเทศก็สิบบาท อันนี้เขาเรียกมะเขือเทศท้อเนาะสิบบาทน่ะเป็นฤดูกาลของมะมะเขือเทศก็เลยถูกจ้ะมะม่วงก็เหมือนกันเป็นฤดูกาลมะม่วงโอ้เขียนราคาแปะเอาไว้ให้ด้วย หมดนี่คือ สามร้อยสิบหก บาท หรือว่า around uh, ten U S dollars Cheap for me also อือฮึถ้าเราไม่ไปเลือกซื้อแบบนั้นนะ มันมันก็แพงอยู่อะแถวนี้แพงแต่ว่ามันใกล้บ้านไง เออ ขนาดใกล้บ้านเราก็ยังว่าโอเคอยู่นะ เออ ก็ไม่แพง ยิ่งพอไปตลาดใหญ่ โอ้ my goodness กูอยากเป็นลม ถูกเกิน มันมีเหรอ ของถูกขนาดนี้ก็เลือกกินเอาแล้วกัน กินปลาทูดีกว่าเนี่ยห้าสิบบาทนี่ หนักอึ้งเลยนะเนี่ยสองแพ็คนี่หนักเกือบกิโลเนี่ย หลักการของปาริดาหรือว่าช่องนี้ก็คือ อยากแค่เอาให้ดู ต้องกินให้ดูด้วย มันถึงจะฟินแมนบัวพี่น้อง นี่ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่ แต่ก่อนในลูกใหญ่ๆนี่เขาคัดส่งออกนะอืม คนไทยก็กินแพงนิดนึง แต่ทุกวันนี้มันมันมีเยอะอ่ะ ก็เอามาขายตามท้องตลาดได้ อันนี้ยัง ยัง ยังสดใหม่สุดๆเลย เรียกว่ายัง เด็ดยางไหลอยู่เลยอ่ะ มันจะมีติดเปรี้ยวนิดๆนะ ชอบแบบนี้ อืม อืม อันนี้ให้ดูเม็ด ดูความบางของเม็ด อืม ถ้าวางทิ้งไว้ก็คือ หวานเจี๊ยบแหละ อืม สักวันสองวันนี่โห หวานกินกับข้าวเหนียวได้เลย ข้าวเหนียวมูนได้เลย โอเคเด้อ เอามาให้ดูแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาดูเพื่อความเพลิดเพลิน ถูกเด้อ เรียกว่ามาดูของถูกเด้อ ปาริดาบอกเลยว่า อย่างนี้ก็คือถูกอะจ้ะ ผัดหอยลายเหมือนกัน ซื้อเขากินเนี่ยได้ตั้ง อิ่มหนึ่ง สามสิบห้าบาท บัว ก็ดูเอาว่าจะทำเองหรือว่าจะซื้อเขากิน อืม อย่างปลาทูเงี้ยแพ็คหนึ่งก็แช่แข็งไว้ อีก เดี๋ยวจะใส่ถุงพลาสติกแช่แข็ง แล้วอีกแพ็คหนึ่งก็จะทำอาหารกิน โอเค ลาไปก่อนนะพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. This is I just want to show the, the seed of mangoes. Yeah, rice mango. Too small seed, yeah. Nice, sweet. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.